อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ
<chuckles>
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นี่นะครับสถิติเก่านะครับของแม่น้อยให้เมื่อวานนะครับเนี่ยผลวงกลมให้แค่สี่ชุดนะครับ
และ
จะมีห้าเก้าศูนย์สี่เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนะครับ
บุญน้ำ
เนี่ยจะจับให้สดๆแต่ว่าแม่เพิ่นกายเฮ็ดไว้คร่าวๆแล้วแต่ว่ายังบ่ได้จับคู่ให้
บ่ทันได้จับคู่
ครับ
ที่แรกเพิ่นก็คิดว่าเฮาสิมาบายพี่น้องเพิ่นก็เลยอันนี้นะอ่ะไม่เป็นไรค่ะ
แม่น <chuckles>
เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ
จ้า วันที่สามสิบเอ็ดเด้เนาะแม่นบ่ฮึ
ค่ะ สามเอ็ดแม่จ๋า
เนาะโอ้ยหลง
แม่น้อยตำลาววันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
นะ ไปลืมเลยขอเงินให้แม่ก่อนคุณวันฝากมาให้ร้อยหนึ่ง
จ้าโอ้ยสะอ่อนเพิ่นอันนี้เนาะเจ็บของพ่อใหญ่เดียดเว้ย
สวัสดี เอฟ ซี นะคะ แม่จ๋าหนึ่งร้อยบาทจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ ให้เพิ่นโชคๆมั่นๆรวยๆเด้องวดใดก็ได้
คิดเงิน
ให้ได้หลายก็เก่าเนาะแม่เนาะ
ให้ดีให้หลายๆกว่าเก่า
คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง
อืมให้เพิ่นได้หลายๆกว่าเก่าเด้อ
คิดตัวใดให้ออกตัวนั้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยกดข้างๆอะแม่กดข้างๆนะมันสิด่าเสียงลงเปิดดัง
ฮัลโหลครับ
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แม่ขอไอไอสถิติเดิม โอ้นี่แป๊บนึง
ไปล่ะ
อ่ะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อ่ะแม่โชว์ก่อนอ่ะโอเคอ่ะสำหรับท่านไหนนะคะ
อืม
ที่พลาดในโอกาสนี้นะคะอ่ะใครที่พลาดนะคะในโอกาสตำลาวนะคะสำหรับใครที่ชอบตำลาวนะคะ ของแม่เนาะเมื่อวานนี้เขาศูนย์สี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่ให้ทั้งหมดสองสี่หกให้เจ็ดคู่
จ้า
เมื่อนี้วันที่แม่จะเฮ็ดของงวดวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ
จ้า
เป็นวันพุธรอดูนะคะว่าแม่จะให้ตัวไหนเนาะค่ะเนาะจ้ะแม่อ่าโอเคแม่เอาลงเลยค่ะ
จ้า จ้า โอ้
ครับผมครับผมส่งมาเลยแม่เด้อครับ ครับครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จะโอนเงินไปให้กับทีมงานนะคะ ขอเบอร์บัญชีไว้ด้วย จะโอนมาให้ทีมงานหรือโอนมาให้แม่ก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ถ้าใครอยากได้ตัวเลขของเจตาบุญธรรมเขียนให้นะจะเอา ไอ ดี ไลน์ ให้เขียนใส่นี้ได้
เอาน่ะเนาะ
ครับ
บ่เอาหลาย
ไม่เอาไลน์เนี่ยหันมาพี่หันมาหาข่อยพี่เออ
เจ็ดชุด
อ่ะพี่น้อง ใครที่ อ่ะเห็นชัดไหมคะ อ่ะสำสำหรับท่านไหนเนาะ อ่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเอ่อได้ตัวเลขแนวทางของแม่น้อยก่อนใครนะคะ เห็นไหมคะ เอส ที สามสองห้าหนึ่งนะคะ เอ่อทักทายเจ๊ตังไปนะคะ ก็แอดทำกลุ่มไว้นะกลุ่มเพื่อสำหรับแบ่งปันแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่ะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยว ส่งอันเดี๋ยวแอดจะส่งเลขที่บัญชีให้ของแม่ให้กับไอ้เบอร์โทรนะคะสำหรับผู้ใดอยากได้ตัวเลขก่อน กะทักไปก่อนเด้อแต่ว่าจะเป็นหลังจากที่เราถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ไลฟ์สดเสร็จเราถึงจะไปทักเอ๊ะ จังไดจะฟ้าว
จ้องโดนโพส
เอฟ ซี รออยู่แป๊บหนึ่งนะคะ
จ้ะ
อันนี้สถิติเก่า
ให้เจ็ดชุด
นั่นแหละเขาจะดูไอ้นี่ไง โอเคค่ะ รู้อยู่ว่าสถิติเดิมเดี๋ยวเอาเขียนทับไปเอาตัวนั้นมาจะให้เขาเบิ่งอันนี้ นี่แม่สิเอาอันนี้แม่ให้ไปเอาตัวเก่ากันยังไงจะให้ เอฟ ซี เบิ่ง
บ้า
อ่ะสำหรับงวดนี้แม่น้อยให้จักชุดครับแม่
ให้เจ็ดบัดที่นี่จ้าให้เจ็ดนะ
ให้เจ็ดชุดคือเก่า ครับ มีตัวหยังแน่แม่
แปดหกห้าหนึ่ง ห้าหกสี่ห้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้าสี่
แปดหก
จ้า แปดหกห้าหนึ่ง
แม่แม่ยังไม่เลยเบาความฝันให้ฟังอยู่
ฝันสุดก้อนนี่ละ
ครับ
อันนี้แม่ก็ท่านฝัน
คุณเอ็มออนบอกว่าโอนค่าน้ำใจให้แม่แล้ว
แปดหกเก้าสี่ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเน้นขึ้นหน้า
พระเจ้าว่าอันตัวเลขของแม่บ่ค่อยหลายกระดอกไม่หายจากชุดนี่เจ็ด
ให้เจ็ด
โอ้เจ็ดชุดพี่น้อง
ที่จริงก็ให้หาก็ได้แม่แม่ให้อยากให้เจ็ด
อ๋อ ให้สี่ให้หก
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็ได้
จ้ะ
เอาหกก็ได้ห้านา
จ้ะลดทุนก็ได้
แต่ว่าคันผู้ใดอยากได้ชุดเต็มก็เดี๋ยวเอาทั้งไร่ก็ได้บางคนก็จะว่าเยอะ
จ้ะ
แม่นบ่แม่
จ้ะ
อันนี้จะเป็นชุดที่ แม่น้อยวงกลมให้ก็มาไว้ข้างหน้าเลย ก็จะมีตัวกันห้าหก ห้าหก เจ็ดแปด เจ็ดแปด เก้าเจ็ด เจ็ดชุดนะแม่เนาะ
จ้ะ
เก้าเจ็ด อ่ะเป็นแนวทางในวันที่ วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ
จ้า
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
คือ คือออกไก่เลขใหญ่
เดี๋ยวเอาทุนไปต่อรัฐบาลไทยกันต่อ
คือ คือออกไก่เลขใหญ่คักเลย
ได้ก็ครับ
คือออกไก่เลขใหญ่ซั่นน่ะ
ตำลาวคอยไป กินขนมไทยต่อ
มันคือใกล้ๆกันแต่ว่า
ครับ
อ๋อตัวที่วงกลมให้
แปดหก เก้าสี่ ห้าหนึ่ง
จ้า
สี่ห้า อ่ะคุณแม่วงกลมให้สี่ชุดนะครับ
เดี๋ยวจะเฝ้าเอาไปท้ายคอนแป๊บนึงอ่ะอันนี้เป็นตัวเลขที่คุณแม่วงกลมให้เอาเอาเบอร์โทรคุณแม่ลงให้หน่อยสิ เบอร์โทรคุณแม่บ่มีได้อยู่หัน
เนี่ยญี่ปุ่น
อ่ะ
แม่จำได้ป่ะแม่
อ่ะ
ฮะ
จำเบอร์โทรได้ป่ะ อ่ะ
มีแต่
เขียนไอ
รอแป๊บนึง
เพิ่นโทรมาถาม
ดีไลน์เจตังก็ได้เดี๋ยวสิส่งให้เขา
มีแต่เพิ่นโทรมาถามแม่
บ่เอา ไอ ดี ไลน์ไผอยากได้เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ไปก่อนเพราะว่าบนทำจำบ่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มันอยู่ในกล่องพี่น้อง
เออ
เขียนใหญ่ๆแน่ ไอ ดีไลน์มันบ่เห็นเด้
<laughs> ตัวหนังสือเพิ่นงาม
อืม เขียนเป็นแถวยาวไปเลยนะ เฮ็ดกรอบไว้น้ำใส่กรอบน้ำ เอาพี่น้องนะคะ ผู้ใดอยากได้เบอร์โทรกับเลขที่บัญชีของแม่กับ ไอ ดี ไลน์ไปหาเจตังก่อนเด้อค่ะเด้อ มาเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้ แต่ว่าคนที่เป็น เอฟ ซี เก่าเพิ่นมีอยู่แล้วเนาะเนาะค่ะ
จ้า จ้า
ถ้า เอฟ ซี ใหม่ถ้าบ่เข้าใจก็ทักแชท add ไลน์ไปหาก่อนก็ได้นะคะท่านผู้ชม อ่า
มักที่สุดอะชุดใดแม่
ซุมวงไว้น่ะ
ซุ่มวงไหวแม่นเบิดบ่ครับ
จ้า
อ่ะสำหรับงวดนี้คุณแม่ให้เด่น
ซุมน่ะ
เขียนใหม่เลยชุดเต็มแม่จะให้ชุดไหนบ้าง เอฟ ซี ให้แม่เป็นผู้คัดจ้ะถ้าเขาคัดเขาเจ้าก็ย่านบ่ถือ
อืม
ต้องให้แม่คัดเอง เดี๋ยวเขียนอีกแผ่นใหม่
อ่ะจะให้ เอฟ ซี ดูนะครับสำหรับแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ แม่น้อยก็ให้เจ็ดชุดเหมือนกับเมื่อวานนะครับเมื่อวานเข้า ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับ
อืม
วันนี้แม่น้อยนะครับ อันนี้เป็นตัวเด่นแปดกับหก ชุดสามตัวมีแค่นี้นะครับ หนึ่งแปดหก
กล้องไหนไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราจับอยู่ห้ากล้องเด้อพี่น้อง
กับสองเก้าเจ็ด
อ่ะโอเคค่ะ
อ่ะได้มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางสามตัวของคุณแม่น้อยนะครับ ที่เพิ่มเติมไปนะครับสำหรับสามตัวคือหนึ่งแปดหกกับสองเก้าเจ็ดนะครับ
แม่เอ้ยหนูซื้อบ่เคยถือท้อแล้วมันหลายโตคัก
อืม <laughs> บ่กลับติ
<laughs> พี่น้องก็อาจจะอยู่แบบว่า
เพิ่นบ่กลับ
ดวงเฮาจับบ่ถูก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮาอาจจะบ่มีสำรองคือเขาเจ้าแม่นบ่
<laughs> จ้ะ จ้ะ
กะมันขึ้นอยู่นำบุญนำดวงนำโชคพี่น้องคะ
จ้ะ
มันกะ เพิ่นให้เฮ็ดให้แต่ว่าผู้ใดสิดวงดีผู้ใดสิจับถูกผู้ใดสิแม่นในการจับตัวเลขนะคะบางคนเขาเจ้าก็เอาเบิด ไปกลับบนล่างบางคนเพิ่นก็ เอาเฉพาะชุดในวง บางคนเพิ่นก็จกแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นบ่สามารถจะบอกได้ว่า ผู้ใดสิถือแต่ผู้เอาหมดนั้นถือแน่นอน แม่นบ่แม่
แม่น
แต่ว่าผู้จกนั้นดวงไผดวงมันแล้วแต่ดวง
จ้ะ
หรือว่าจั่งใดแม่
แม่น
กะ
แม่แม่รู้อยู่
ว่า
แม่ <laughs> แม่ถูกแม่
<laughs> อิหยังก็แม่
ถูกพ่อใหญ่
บ่
แต่ตะดวง
อีแม่ไหม
พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นบ่กลับบ่ครับ
เพิ่นกะดวงเพิ่นว่าได้บ่ได้บ่
บ่ได้
บ่
<laughs> บ่เอาคนเอาเอา
บ่ บ่
ปกติเลขแม่เข้าตลอด
เพิ่นเอาตัวตรงเด้
แต่พ่อก็บ่เคยถูก
ถ้าโต
เพราะว่าเราเอ็ดตามใจเราคือกันแม่นบ่อันนี้ก็คือดวงเพิ่นบ่ถูกเนาะแม่เนาะ
แม่น
นะคะ อ่ะแล้วแต่ดวงคืออีแม่ว่านะคะอ่ะให้แม่โชว์ให้นะ
ป้า
หืม นะ
โชว์ให้หน่อย
แม่โซ่เนาะ
อ่าออกอืม
อ่ะเดี๋ยวจัดให้งามๆซะก่อน อ่ะ อ่ะให้แม่น้อยโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จ้า
สำหรับแนวทางตำลาวนะครับตำลาววันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
อ่าใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเอ่อเป็นเพื่อนขอตัวเลขแนวทางของคุณแม่นะคะก็แอดไลน์มาที่แอดมินได้เจดเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ S เล็ก T เล็กนะคะสามสองห้าหนึ่งนะคะแบ่งปันแนวทางของคุณแม่นะคะหรือว่าสอบถามเบอร์โทรแล้วก็เลขที่บัญชีนะคะ อ่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ได้ร่วมทำบุญมาก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะอันนี้เป็นตำลาวของแม่น้อยจ้า อ่ะพอละแม่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ถือไมค์ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
จ้า
ถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองสาม ถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เห็นนะคะ
อืม
อืม อ่ะ โอเคค่ะแม่ เอาลงเลยค่ะ ใครไม่ได้ตัวเลขก็ทักแชทแอดไลน์นะคะ
จ้า
เราจะโชว์ตัวเลขนานมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เอ่อ ทางช่องทางเพจมีความเสี่ยงสูง ตอนนี้แอดมินถูกถูกปิดไปทางช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทางเพจนี่อาจจะมองไม่เห็นให้ท่านผู้ชมฝากติดตามใน เอ่อ แนวทางโชคลาภนะคะ หรือทางช่อง เอ่อ แอปแดงนะคะ เจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แล้วก็เจ๊ตังพารวยนะคะ แล้วก็แอปสีฟ้าก็จะเจ๊ตังพารวยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้แอดโดนปิดกั้นหลายช่องทางเลยนะคะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดตัวเลขก็ ไอ ดี ไลน์มาได้เลย S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง ค่ะ
แม่น้อยปล่อยรัฐบาลไทยต่อบ่
อ่ะ
หืม
เดี๋ยว
ยำคงสุดท้ายบ่
ก็ตัวเก่าเรานี่ล่ะ
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
บ่บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวสำหรับลาวพัฒนาก็ขอบคุณแม่น้อยมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ให้รวยๆปังๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
อ่ะเดี๋ยว